ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสัศคารีนะธามังภูชีมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องศักการะทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสักการีนะธามังภูชีมะข้าพเจ้าทั้งหลาย สัตวาระทั้งมสายเหล่านี้อาธงตัวเราไหว้ดีนึงเป็นการจบไปตอนแรกต่อไปกล่าวกำแสดงตนตั้งหนาโบเท่ากัน

สัตวิทีานไปนานแล้วจักถามพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพระสงฆ์โดยจะพระพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธามามากะผู้ถึงพระราชกใจเป็นสารนักอดชีวิตตั้งแต่ปัดน,นี้ ข้าพเจ้าทาั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรันตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลตื่น,านเาว้ไม่เสวงบุญนอกพระพุทธศา,า,ส,าสนามันทรางบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอด